ใส่งามบ่อ้วน หน่วยใหญ่บ่ โอ้โห หล่นมาลงปกเปก แม่น มันแก่เต็มที่เลย โอ้ หักเอา หักเอา แม่นแม่น หักเผื่อเฮานำ เฮาสิเอาไปไว้เฮือนยายแหลม
พอดีเลย
ไปเฮือนยายไป ฮะ เออ เออ แม่นแม่น ไหนๆ ก็เลย พอดี มีผู้มาปีนให้ เออ <laughs> เบิ่งเด้อจ้า อำนวยความสะดวกให้นางส่ำใดเบิ่ง ว้าว เบิ่งลำไย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จุ่มใหญ่ๆ ขึ้นอีกอ้วน <laughs> ระวังเด้อ อู้ แต่หน่วยใหญ่ๆ ไกลบ่ โอ้ พุ้นน่ะ สะดวกสบาย โอ้ มันหล่นเนาะ มันแก่เกินไป มันบ่มีผู้ใดขึ้น แต่เฮามันบ่มีผู้ใดอันขึ้นหั้นนะ มีแต่กายไปกายมาซื่อๆ ย่านเบาหวาน เดี๋ยวนะคะ โอ้ เห็นนะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันกะซ่าง นะ ยังบ่หมดอยู่หม่องเก่านี่ หลายขนาด
ค่ะ
จุ่มเดียวนี่ แม่นเนื้อดีกว่าไม่มาว่าซ่าน ไปขายอยู่ร้านน่ะก็บ่ได้หยังแล้วเนาะ มาเฮือนมันจังมีแนวให้กิน นี่จ้ะ ผู้ใดอยากกินมากินเด้อ บ่หวงเด้อจ้ะ ไผกายไปกายมาก็มาแวะเอาโลดจ้า ยังไม่หมด อ่ะ ขึ้นอีก ขึ้นอีก หลายขนาด อ่ะ เดี๋ยวฉันสับให้ ว้าว เบิ่งแน่ หลายอีหลีเด้อ ดกดก อีกจุ่มน่ะนะ เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิได้มันสูงเนาะ น่ะนะ จุ่มทางหน้าน่ะนะ นี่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 
นี่
เออ นี่นี่นี่ จุ่มไกลๆ นี่นี่นี่ จุ่มนี่
บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้ว มันไกล มันสิสูงเกิน เกินกำลังเอื้อมแขน โอ้
ต้นนั้นพ่วงนะ
โอ้ เบิ่งเด้อ หลายขนาด
ค่ะ โอ้ย หลายกินเบิดมันก็เบิดเลยเนาะ
นะ
ถ่ายต้องมื้อนี้
<laughs> มีโอกาสได้ถ่ายมื้อใหม่ก็สิบ่มีดอก เพราะว่าบ่มีผู้ใดปีนให้
เออ หมูก็เบิด
เออ
โอ้ย งาน
ว่า
ทำไม
โอ้
ตรงนั้นน่ะ
บ่เนาะ
ค่ะ
จุ่มนั่นใหญ่อีหลี โอ้ ยังจ้า ยังบ่หมด ยังอีกหลาย
งานน่ะมันห่านดีบ่ มันระบบเป็น
แม่น ต้องเอาออกจากสายไฟนะ บางเทื่อมันก็หลังคารถตู้เพิ่นมันหะ เพิ่นก็ตัดออก โอ้ย เอาไว้ได้โชว์หน้าบ้าน
อ่ะค่ะ
จ้า โอ้ย ขอบคุณนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้อง เต็มตะกร้ารถอันมอเตอร์ไซค์อะญะอยู่หั่น เอาแล้วบ่เงินทางใต้นั่น บ่ เออ ทับเงิน อย่าลืมเงินเด้อ เอา เอา ยามมีมันก็บ่อยาก บ่เพื่อยามบ่มีพุ้นมันอยาก เอา ของเธอใส่ตะกร้า ของยายนั่นใส่อันนั้น โอเค พอแล้ว โอ้ หน่วยใหญ่ๆ อ่ะ บ่อยากซิมจักหน่อยบ่ครับ เบาหวาน
ซิมละหน่วยหนึ่ง
โอ้ย สันเต